ประวัติศาสตร์การตั้งเมืองมุกดาหาร มีความเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดกับอาณาจักรล้านช้าง และพัฒนาการของการปกครองหัวเมืองในภาคอีสานของสยามประเทศ จนกระทั่งได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัดในภายหลัง หนึ่ง การกำเนิดและการสถาปนาเมือง พศ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ผู้ก่อตั้ง เจ้าจันทกินรี ต่อมาคือ พระยาจันทรศรีสุราช อุปราชามันทาตุราช ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าจันทรสุริยวงศ์ผู้ปกครองบ้านหลวงโพนสิน บริเวณพระธาตุอิงฮัง แขวงสุวรรณ เขตสปปลาว ในปัจจุบัน การอพยพตั้งถิ่นฐานในราวพศ สองพันสามร้อยสิบ ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา เจ้าจันทกินรีได้พาผู้คนอพยพข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งเมืองใหม่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ฝั่งไทย บริเวณปากห้วยบางมุก ปัจจุบันคือบริเวณที่ตั้งตัวเมืองมุกดาหาร บริเวณนี้เป็นที่ราบสูงและอุดมสมบูรณ์ มีการพบเมืองร้างวัดร้างและต้นตาลเจ็ดยอด เจ้าจันทกินรีได้พบพระพุทธรูปสององค์ องค์ใหญ่เป็นปูนองค์เล็กเป็นเหล็ก ใต้ต้นโพ และได้สร้างวัดขึ้นบริเวณนั้น ปัจจุบันคือวัดศรีมงคลใต้ การตั้งชื่อเมืองที่สร้างขึ้นนี้ ตั้งชื่อว่า เมืองมุกดาหาร สันนิษฐานว่ามาจากสุภนิมิตที่พบเห็นในขณะสร้างเมือง หรืออาจมาจากแก้วมุกดาหาร ซึ่งเป็นของมงคล การยกฐานะในพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กรุงธนบุรี ทรงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เจ้ากินรีเป็น พระยาจันทรศรีสุราช อุปราชามันทาตุราช ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองมุกดาหารคนแรก และถือเป็นหัวเมืองหนึ่งในปริมณฑลแห่งอำนาจของสยาม สองสถานะในสมัยรัตนโกสินทร์ พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นหัวเมืองเอก เมืองมุกดาหารมีฐานะเป็นหัวเมืองเอกทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ภายใต้การปกครองของสยามประเทศ โดยมีเจ้าเมืองสืบทอดเชื้อสายกันมา การปรับปรุงการปกครองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ได้มีการปรับปรุงระบบการปกครองหัวเมืองอีสาน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมืองมุกดาหารถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลลาวพวน ต่อมาเปลี่ยนเป็นมณฑลฝ่ายเหนือ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มณฑลฝ่ายเหนือถูกยุบรวมเป็นมณฑลอุดรเมืองมุกดาหาร จึงมีฐานะเป็นเมืองขึ้นการปกครองกับมณฑลอุดร สามการลดฐานะเป็นอำเภอ พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สยามมีการปรับปรุงระบบการปกครองครั้งใหญ่ โดยยก